สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ใครชอบเลขไหนใครมีแนวทางเด็ดๆหวยลาวพัฒนานะครับ ก็สามารถแบ่งปันนะครับในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเนาะนั่นแหละนะครับในงวดที่แล้วโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับหวยลาวพัฒนาก็เน้นๆ0นะก็มา0นะครับ แล้วก็ตัวเจาะนะครับ ใน 8 คู่เนาะแต่ไม่ได้เป็นใน 6 คู่นะครับแต่ก็มาตรงๆนั่นแหละผมว่าน่าจะนำไปจับกันอยู่หรอกเนาะนะครับแค่ 8 คู่เองนะครับเนาะไม่เข้าตัวเน้น 6 คู่เด้อขออภัยนะครับส่วนตัวรูดวิ่งฟันตัวเดียว8นี่ก็0นะครับก็มาเนาะเสียดายนะครับ29นี่ออกมา28นะครับก็จะเอาบนล่างสักหน่อยนะครับเนาะ ว่ากันใหม่นะครับในงวดของวันที่10นะครับเสียดาย3ตัวเนาะ208เนี่ย น่าจะเป็น2เนาะเป็น8นะครับมันเป็นวันที่8เดือน8เนาะก็เลยเป็น808นะครับเอาง่ายๆแบบนี้แหละนะครับก็รอในคลิปถัดไปนะครับสำหรับในสรุป ก่อนจะไปดูในโค้งสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในสูตรนี้ก็ยังเข้าเหมือนเดิมนะครับ ตัวเด่นก็ยังเข้าเนาะ นะครับงวดที่แล้วก็เข้าตัวเจาะ08 ตรงๆเลยนะครับ ก็จะเป็นในสูตรที่นำเลขเด่นมาจากนะครับ ในเลขนามสัตว์เนาะที่เขาออกนั่นแหละก็ไม่น่าเชื่อนะครับเพราะว่าเข้าตัวเด่นวิ่งนี่มาหลายงวดแล้วนะครับ โดยเฉพาะใน2งวดเนี้ย2งวดเลย3งวดเลยเนี่ย3งวดเนี่ยที่จับเด่นแบบในที่1กับแบบที่2เนี่ยจับกันเนี่ยอันนี้เป็น49นะครับแล้วก็งวดนี้เป็น43เนี่ย แล้วก็งวดล่าสุดนะครับเป็น08ลองดูนะครับเนาะว่างวดนี้จะมาอีกไหมนะครับงวดของวันที่8นะครับออกในที่ใน95 28 08นะครับถ้าใครชอบสูตรนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับขอคนละไลค์ขอคนละแชร์คนละคอมเมนต์กันเข้ามานะครับนั่นแหละนะครับเนาะสำหรับในงวดล่าสุดเรามาดูกันนะครับก็ครั้งแรกก็จะเป็นในที่ใน22ครั้งที่2เป็น26ครั้งที่3นี้ก็จะเป็นในที่ใน06แล้วก็ครั้งที่4ก็จะเป็นในที่ใน08นะครับ ตัวเด่นในชุดแรกนะครับงวดที่แล้วได้1กับ0นี่เอามาจากไหนนะครับก็คือเอาครั้งที่1กับครั้งที่2ด้วย ก็จะเป็น3บวกกับ8นะครับเป็น11ลดแต้มไปก็จะเป็น0นะครับงวดล่าสุดก็ต้องเป็นครั้งที่1เนี่ยเป็น22ครั้งที่2เป็น26นะครับ2บวกกับ6ก็จะได้8ลดแต้มมาก็จะเป็น7ได้ตัวเด่นในชุดแรกแล้วนะครับส่วนในชุดนี้มาจากไหนเราดูในงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วนะครับ16กับ เอาครั้งที่2กับครั้งที่4นะครับจับบวกกันก็จะเป็น8บวกกับ0ได้8นี่ ลดแต้มไปก็จะเป็น7งวดล่าสุดก็ต้องนำครั้งที่2กับครั้งที่4นะครับเอาในหลักหน่วย6บวกกันกับ8นะครับเป็น 4 ลดแต้มไป 1 ก็จะได้ 3 นี่แหละนะครับเนาะหรือจะเอาเนี่ยเอาแค่นี้มาจับวินกันก็ได้นะครับเป็น 8 4 8 3 7 4 7 3 ก็ได้เดือน 8 ไม่แน่เดือน 8 อาจจะ 8 มาอีกก็ได้ผมว่ามีโอกาสที่ 8 จะมาอีกนี่ไม่ 8 ก็ 7 แหละผมว่านี่ เนี่ย 8 3 8 4 เนี่ย 8 5 เลยเนาะตรงกับป้ายทะเบียนรถผมนะครับ 8 5 8 3 มา 8 3 นั่นแหละ เรามาดูนะครับในจับแบบนี้ ซึ่งเอาตัวเด่นตรงนี้มา ในชุดแรกนี่ ก็จะเป็นในที่ใน 8 แล้วก็ 7 นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะคู่กันกับเลขคู่หรือเลขคี่นะครับเนาะ งวดที่แล้วนี่ 1 คู่กันกับเลขคี่เนาะแล้วก็คู่2 0นี่คู่กันกับเลขคู่นะเรามาดูกันนะครับว่าผมจับนะครับไปดูยังไงนะครับ ก็จับมาดูแบบนี้นะครับดูที่มัน ออกนะครับ ได้เลขเด่นตรงนี้คล้ายๆกันเนาะ เนี่ยอย่างเช่นในงวดที่แล้วนี่ 1 0 ตรงนี้เนี่ยมันคล้ายกันกับในงวด ก่อนหน้านี้นะครับที่เป็น 1 กัน 0 เหมือนกันนะครับที่ 0 นี่คู่กันกับเลขคู่มันเป็น 2นะครับนั่นแหละนะก็เลยจับมาคู่กันกับ 08 ก็งวดล่าสุดเป็น 8 กับ 7 8 กับ 7 มีงวดก่อนหน้านี้ นี่ในงวดนี้นะครับ ซึ่ง 7 7 คู่กันกับเลขคี่ มี 8 7 อีกไหม ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อเดี๋ยวผมไล่ดูก่อนว่ามี 8 อีกไหม 8 7 8 8 คู่กันกับเลขคู่ แล้วก็จะเป็น 7 7 คู่กันกับเลขคี่ 8 คู่กันกับเลขคู่ก็จะเป็น 8 0 8 2 8 4 8 6 8 8 7 คู่กันกับเลขคี่ก็เป็น 7 1 7 3 7 5 7 7 แล้วก็จะเป็นในที่ใน 7 9นี่แหละนะครับเนาะก็อย่าลืม 78 87 ด้วยนะครับเนาะ ก็ขอให้มาอีกแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในสูตรนี้นี่สำหรับในงวดของวันที่ 10 สิงหาคม ก็ขอให้เข้าเป็นงวดที่ 3 งวดติดแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในสูตรนี้ก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้ นะครับที่เป็นในสูตรบนนะงวดที่แล้วนี่ก็หลุดไป2งวดติดแล้วนะครับเป็นสูตรบน ก็สูตรนะครับสูตรมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับเหมือนในชุดโค้งสุดท้ายนะครับ นะครับเผื่อท่านไหนยังไม่ดูเนาะ นะครับสูตรอยู่ไหนนะ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือจะมาจับนะครับมันเยอะ อาจจะมาจับนี่นะครับในสูตรก่อนหน้านี้ เนี่ย สูตรนี้ก็เข้า3งวดติดแต่หลุดมา2งวดแล้วนะครับ5กับ8นี่หลุดเราดูในงวดวันที่10เอานะครับสวยงามนะครับเลขมาชนกันนะครับเนี่ย71 73 75นี่ นะครับ7คู่กับเลขคี่นี่ เนี่ยอาจจะเน้นไป71 73 75แค่3คู่3ตัวก็ได้ใครชอบ7ก็ขอให้มาอีกแล้วกันนะครับเนาะขอให้มาขอให้เข้าอีกแล้วกันเนี่ยหรือจะเอาในแบบนี้นี่ แบบนี้นี่เป็นชุดบนเนาะนะครับสูตรบนนี่ แต่ก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับแต่หลังๆนี่หลุดไปนะครับเนาะสูตรช่วงนี้นี่ เนี่ย8คู่กับเลขคู่อยู่เป็น8880จะมาอีกไหม ก็ไม่แน่นะครับเนาะ เนี่ย7779เนี่ยนะครับหรือว่างวดนี้7จะมานะก็ลองเน้น7ไปแล้วกันนะครับเนาะเนี่ยแหละ สูตรนี้นะครับ ก็ขอให้เดินดีนะครับเดินดีต่อเนื่องแล้วกันถ้าไม่รู้ว่าจะเอาในสูตรไหนก็รอในชุดโค้งสุดท้ายนะครับหรือจะมาดูใน เลขนะครับ ตำราฝันเนาะ นะครับหลังๆนี่เข้าหรือเปล่าเนี่ย33 33ออกมา28 08ไม่มีเลย38น่าจะเป็น20 20 28 08 20ก็ไม่ได้16 28 08ไม่ได้ดูตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับเนาะ ดูตรงนี้ไม่ได้เลยดูผลที่ออกหรือเปล่า เผื่อจะได้ตัดนะครับตัวเลขน้อยๆนะ75เนาะลองดูตรงนี้ลองดู37 37ก็มา80อยู่01 01ก็มา43อยู่99 99 10 49ก็ อาจจะดูตรงนี้นะครับ หลักหมื่นหลักพัน52 52 52ที่มันใกล้ๆกับ52นี่ นี่แหละ เนี่ยที่มี7เมื่อกี้นี่ แต่มันคู่กับเลขคู่เนาะ นะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะเป็น87ที่มานี่ เนี่ย8เนี่ยเมื่อกี้นี่มีเด่น7เด่น8เนี่ย หรือจะเอา84เนี่ย84 88เนี่ย80เนี่ย เนี่ย84เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวมันจะมาแบบเนี้ยเพราะว่ามันมา3งวดติดแล้วนะครับ49 43 43เนี่ย08เนี่ยหรือเป็น43เนี่ย ก็มา มี48เนี่ย มีในเลขตำราเนี่ย เนี่ยแถวเดียวกันกับ52เนี่ย โดยเรายึดเอาตรงนี้นี่หลักหมื่นหลักพันนี่52นี่แหละ เนี่ย48เนี่ย หรือถ้าเอาในชุดที่ชุดนี้ก็ได้นะครับเอาเด่น4เด่น3เป็นชุดตัวเด่นก็ได้เนี่ย เนาะใครชอบก็นำไปจับนะครับเนาะก็ลองไปดูนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับถ้า4กับ3นี่ก็จะเหลือในชุดนี้นี่3เนี่ย4เนี่ย47 48 49เนี่ยถ้า4ได้ครอบเด่น4นะครับเนาะ ชอบ3ก็มี1 3 5 3 9 3นี่แหละ8กับ7นี่ก็ได้นะ4 4 4 8 8 4ลองลุ้นลองซื้อเม็ดเดียวดูนะครับเผื่อจะโชคดีเผื่อจะถูกนะครับเนาะอ่ะก็นี่แหละนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับอีกแนวทางหนึ่งเด้อนะครับไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหวยลาวนะครับสำหรับเลขลาวพัฒนาสำหรับในงวดของวันที่10นะครับก็ขอให้โชคดีเหมือนในงวดที่แล้วผ่านมา2งวดติดนะครับเนาะ43ตรงๆ08ตรงๆนะครับอ่ะนะครับหากในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ